ทำนายฝันเลขมงคล ฝันเห็นควาย ฝันว่าควายไล่ขวิด มีคำทำนายพร้อมเลขเด็ดนำโชคลาภ ฝันเห็นควายทำนายได้ว่า ช่วงนี้ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง เพราะอาจจะได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ และในระยะนี้ คุณอาจได้เจอคนที่จริงใจกับคุณซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของมิตรสหายหรือคู่ครอง
คุณ
เลขเด็ดนำโชค 02 83 65 730 600 199 ฝันเห็นวัวควายเข้ามาหา อยู่ในบ้าน หรือเห็นวัวควายฝูงใหญ่กลางทุ่งนา ทำนายว่า จะได้รับข่าวร้ายจากญาติมิตรที่อยู่ห่างไกล ถ้าฝันว่าได้ฆ่าวัวควาย จะได้รับความเดือดร้อนใจ เพราะเสียของรักหรือว่าญาติมิตรผู้ใหญ่ ฝันว่าขี่ควายแล้วตกลงมา หากฝันว่าขี่ควายแล้วตกลงมา มีคำทำนายได้ว่า คุณอาจจะได้พบเจอกับเรื่องที่ทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจ ไม่สบายใจ
หรือจะมีคนคิดร้ายกับคุณ